พวกเขามากันแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้ชุดนอนของเจ้าหญิงเงือกน้อย สาวๆ เอาอะไรมาบ้าง หนูน้อยหมวกแดงเอาขนมมา เจ้าหญิงนิทราเอาเซตแต่งหน้าของเธอมา นี่ต้องเป็นการนอนค้างที่สนุกที่สุดไปเลย แตะมือกันเจ้าหญิงนิทรา เจ้าหญิงนิทรา สาวๆกำลังแต่งหน้ากันอยู่ ว้าว สวยมากหนูน้อยหมวกแดง เห็นด้วยไหมเจ้าหญิงนิทรา ดูเธอจะยุ่งนะ ได้เวลา แดนซ์กระจาย เย้ เจ๋งไปเลย จัดไปหนูน้อยหมวกแดง ดูเหมือนเจ้าหญิงนิทราจะชอบนะ อะไรเนี่ย แย่มาก เธอไม่ยอมวางโทรศัพท์เลย เริ่มเลย สงครามปาหมอน วางโทรศัพท์ได้แล้ว รูปพวกนี้ตลกจัง พวกเขาดูสนุกกันมากเลย แต่พวกเขาคิดถึงเธอนะ โอ้สาวๆสงครามปาหมอน เป็นปาร์ตี้ชุดนอนที่สนุกที่สุดเลย ร้านอาหารร้านนี้หรูจังเลยนะออโรรา แต่พนักงานเสิร์ฟหายไปไหนนะ นี่ไงโรบินฮูดมาแล้ว ตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมะ ปลาสำหรับออโรรา เดี๋ยวก่อนโรบิน ออโรราเปลี่ยนใจแล้ว ไม่เดี๋ยวก่อน จริงๆเธออยากกินจานนี้มากกว่า เชฟ ออโรราสั่งซุปจานเด็ดประจำร้าน ตื่นตื่นเจ้าหญิงนิทรา อืม ดูน่าอร่อยจัง เธอมีรสนิยมจังออโรรา โอ้ไม่ ซุปร้อนจนลวกปากเลย พนักงานเสิร์ฟดูเหมือนว่าออโรราโดนซุปลวกปากนะ คุณช่วยได้ไหมราชินีหิมะ เจ๋งไปเลย ซุปไม่ร้อนลวกปากมาแล้วจ้า แย่แล้ว ซุปยังร้อนเกินไป ราชินีหิมะ ขอเย็นกว่านี้อีก เยี่ยมไปเลย ฉันว่าเธอต้องชอบแล้วล่ะ สงสัยจะเย็นเกินไป ใช่ไหมออโรรา เธอชอบเลย ซุปไอศครีม สวัสดีตอนเช้าหนูน้อยหมวกแดง ว้าว ของที่เธอสั่งมาแล้วอลิส เจอกันหนูน้อย เร็วอลิส เปิดดูเลย ได้เวลาแกล้งคนแล้ว เย้อลิส มีคนกำลังมา ว้าว เป็นแอปเปิลที่ดูน่าอร่อยมากๆ สโนไวท์ แต่บางทีก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าคุกกี้สักชิ้น เธอต้องตกหลุมพรางแน่ๆ ไม่ แข็งใจไว้ ก็แค่คุกกี้ชิ้นเล็กๆนะสโนไวท์กลัวสุดๆไปเลย เร็ว มีคนกำลังมาอีกแล้ว เจ้าชายนี่เอง ว้าว คุกกี้ ต้องถ่ายรูปให้แฟนๆดูก่อน เจ้าชายผู้น่าสงสาร เขาเกือบกินแมงมุมเข้าไปแล้ว ดูเหมือนมีคนกำลังมาอีกแล้วนะ ฉันว่าต้องเป็นซินเดอเรลล่าแน่ๆ กินขนมเพิ่มพลัง เธอวิ่งเร็วเลยดูสิ โอ้ นั่นแมงมุมของจริง มีคนกำลัง in love โอ้โอ้ นี่ นี่มันไม่ใช่แมงมุมของเธอ อลิส สวัสดีราพันเซล ว้าว ผมของเธอดูดีจัง สวยมาก นั่นอะไรน่ะ นั่นสิ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ราพันเซล ฉันคิดว่านั่นมัน คือเหานะ อี ฮะ ฉลาดมากราพันเซล ตอนนี้เธอดูดีสุดๆเหมือนเดิมแล้ว แก้ปัญหาเรียบร้อย โอ้โอดูเหมือนว่าเธอจะมีเหาจริงๆด้วย เธอไม่ได้อาบน้ำบ้างหรือเปล่า เธอต้องจัดการกับมันนะ ดูเหมือนพวกมันจะหายไปแล้วนะ นี่มันแย่กว่าเดิมอีก ว่าแต่พวกมันมาจากไหนกันนะ เยี่ยมเลยราพันเซล น้ำและสบู่จะทำให้เหาหายไป ข่าวดีก็คือตอนนี้เธอหวีผมได้อีกครั้งแล้ว เหมือนว่านั่นจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ แปรงของเธอล่ะ เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้เลยนี่นา หายไปไหนแล้วนะ เฮ้ยแปลกมาก รอยเท้า มีบางคนเอาแปรงของเธอไป ตามรอยเท้านั้นไป รอยนี้พาเราไปที่ ห้องนอนของบีส มีอะไรหรอราพันเซล อี บีสแอบเอาแปรงสุดที่รักของเธอไปใช้ แล้วเหาก็ติดมาที่แปรงนี้ด้วย มาจบปัญหานี้กันเถอะ ใช่เลยราพันเซล ถูแรงๆ เอาให้บีสสะอาดสุดๆ ได้เวลากินอาหารกลางวัน คาร์ล เธอหิวไหม รอพนักงานเสิร์ฟมาพาเธอไปที่โต๊ะนะ โอ้ เฮ้ย เจ้าตัวเล็ก น่ารักจัง ชื่ออะไรดีนะ โอ้ เขาบอกว่ากลุบกลุบ อ๋อ พนักงานเสิร์ฟโรบินมาแล้ว แล้วเจอกันนะกลุบกลุบ เมนูพิเศษของวันนี้คืออะไรนะ โอ้ไม่ เมนูพิเศษของวันนี้คือกลุบกลุบ ทางสะดวกแล้วคอรัล ไปช่วยกลุบกลุบกัน เร็วๆ เร็วๆ รีบหน่อย นี่มันหนักเกินไป เร็ว โรบินกลับมาแล้ว ดูสิ รถเข็นเนี่ยไม่มีใครใช้ น่าเสียดายนะ ถ้าต้องโยนคัพเค้กแสนอร่อยพวกนี้ทิ้งไป ตอนนี้เลย ไปจากที่นี่กัน ฉลาดมากคอโร รถเข็นนี่เหมาะมากสำหรับขนของหนี ไม่นะ โรบินขวางทางเอาไว้ เท้าไวมาก เร็ว เขาตามมาติดๆแล้ว ฉันว่าเราหนีได้แล้วนะ ระวัง คอโร โอ้ไม่ กลุบกลุบราชินีน้ำแข็งกำลังทำไอศกรีมผลไม้ เอราเดี๋ยว อุ๊ปส์ ช้าเกินไป อดทนไว้นะกลุบกลุบเกือบได้แล้ว และนี่คือเมนูพิเศษวันนี้ อืม กลุบกลุบแสนอร่อย แต่ไม่ใช่กลุบกลุบ